สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ของเฮาทุกคน คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้บ่าวอุบลกะสิพามาเบิ่งวิธีการล่อเผิ้งเนาะครับเนาะ ล่อเผิ้งอยู่เกาหลี นี่แหละครับ วิธีล่อเผิ้งอยู่เกาหลีเขาก็เฮ็ดแบบนี้แหละ <coughs> พอดีเฮาทาน้ำยาเรียบร้อย เฮาก็เอาขึ้นน้ำขึ้นมาครับ นี่แหละครับ คือวิวทัศน์มัน วิวทัศน์ที่โขดหินเนาะครับเนาะ โขดหินที่ผมว่าโขดหินทำเล <coughs> นี่แหละครับ เป็นโขดหินใหญ่ๆ ช่วงนี้ใบไม้กำลังสิป่งครับ ใบไม้กำลังสิป่งพอดี เฮาก็เอาทาน้ำเผิ้งล่อ น้ำเผิ้งล่อ น้ำเผิ้งซุ่มเฮาเอาไว้แต่ปีกายนี่ละ นี่แหละครับ ชีวิตของภูเขาเกาหลีก็ได้ อันนี้ผมขึ้นมาไกลเติบอยู่ที่ครับนี่ ขึ้นบูป่าขึ้นมานี่ สูงเติบอยู่ครับ นี่ก็ได้ ส่วนที่ขึ้นมาฮอด โอ้ยเมีย ส่วนที่แบกขึ้นมาได้ก็ได้ นี่แหละครับ นี่ใส่แนวแบกของเกาหลี เกาหลีมันเฮ็ดแนวแบกดีดีดอก แนวแบกเผิ้งเขา แบกอุปกรณ์การปีนเขา สิ่งของทุกอย่าง ตัวนี้คือหลังเก่าแตะปีกายนี่ครับ พอดีผมบ่ได้เก็บขึ้นไปไว้ ผมสิย้ายหม่องมันเอาหลังใหญ่มาใส่ เพื่อว่าถ้ามันเข้ามันสิได้เข้าหลาย เอาครับ เบิ่งได้อ เบิ่งวิธีบาดนี้ เดี๋ยวล้างนี่ออก ตัวนี้คือหลังเก่าแต่ปีกายครับนี่ ทำความสะอาดอย่างดีหมดแล้วครับ ผมสิเอาหลังนั้น หลังนี้มาใส่ หลังนี้ผมได้ทานั่นแล้ว หลังนี้บ่ทันได้ทาอยู่ ทาน้ำผึ้งแล้วครับหลังนี้ นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง ทางใน ลักษณะทางในมัน ตรงนี้คือปากเขามันเด้อครับนี่ ตรงนี้คือปากเขามัน ปากเขามัน ให้หันหน้าไปทาง ปิดหูลมไว้จักหน่อยครับ เวลาลมพัดเผิ้งมันสิบ่มักลม น่าจะประมาณนี้แหละครับ นี่ประมาณนี้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคแล้วครับ ส่ำนี้ก็ได้ บัดที่นี่หลังนี่ผมสิเอาขึ้นไปด้านบนนี่ครับ นี่ด้านบน ด้านบนเขานี่ขึ้นอีกน้อยนึง บ่ไกลดอก นี่แหละครับ เผิ้งมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ฮอดหน้าฤดูมันมา มันก็สิมาเข้าอยู่ของมันเอง เฮาก็จอบเบิ่ง เดือนละเทื่อ เดือนละสองเทื่อครับ พอดีมันเข้าแล้วเฮาก็จมลงไปเลยครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายบัดนี้ เอาไว้แค่นี้ละ แล้วก็เอาตัวนี้ปิดไว้กันฝน แค่นี้แหละครับ วิธีเฮ็ดเผิ้งเกาหลีก็ได้ กะว่ามันเข้าได้ที่แล้วปั๊บ เฮาก็จมลงไปเลยครับบัดนี้ จมลงไป ไปไว้บ้านเฮา ไปไว้ห้องเฮา หรือไปไว้หม่องที่ทำงานเฮาพุ้นล่ะครับ มันก็หากินทำงานของมันเอง เฮาก็รอเอาน้ำหวานอย่างเดียว เอาครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ชีวิต ชมรมคนรักธรรมชาติครับ นี่แหละครับชีวิตเกาหลีอยู่เกาหลีเฮาว่างจากงานเฮาก็มาเฮ็ด ปี ก็ได้หลายห้างอยู่เลยครับห้างนี้ครับมันเข้าดีๆก็สิได้อยู่ประมาณหลายขวดอยู่ ปีกายผมได้สี่ห้างครับปีกายนี่สี่ห้างห้าห้างก็ถือว่าโอเคอยู่ในบ่น้อยครับน้ำหวานกินบ่เบิดขายพร้อม ขายแพงพร้อมอีกต่างหากครับอยู่เกาหลีนี่เอาครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสิมีคลิปตอนเอาน้ำหวานมาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งรับรองว่า100%ครับบ่มีพลาดครับผม ครับผู้ใดอยากเฮ็ดกะ กดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์มาด้วยครับ เด้อพวกคนไทยเฮาที่อยู่เกาหลีก็ได้คันสนใจเฮ็ดแบบใดแบบใดก็ปรึกษามาได้ครับเดี๋ยวนี้ผมก็ยังอยู่เกาหลีคือเก่าละครับผม สวัสดีครับ